ครับผมน้องเอมเชิญค่ะเอมอายุเท่าไหร่คะลูก
15
มากับใครคะ
มากับเพื่อนค่ะ
มากับเพื่อนใช่ไหมคะอายุเท่าไหร่นะคะ
15ค่ะ
หน้าตาไปไวนะคะลูก หมายถึงว่าเราเป็นคนเข้าสู่วัยสาวและสวยงาม ครับผมต้องถามก่อนว่ามากับเพื่อนถ้ามากับพ่อแม่อาจจะโดนปืนได้โอเคเอมค่ะลูกเชิญข้างหน้า CP Surprise นะคะหนึ่ง
CP Surprise.
นี่ถ้ามีปืนยิงไปแล้วนะครับ
ครับ เก่งมากครับเก่งมากเลยครับ
ยัง
อะไร
โถพระคุณก็ มาพี่อะไรนะครับ
พี่บุตรครับพี่บุตร
พี่บุตร เอาให้เต็มที่นะฮะ CP Surprise
CP Surprise มาด้วยท่าในตำนานสลามองเต
สุดยอดมาก สลัมมองเต
สลามองเตสลามอง
มีใครมีวิกิพีเดียไหมครับ
ขอโทษครับขอโทษทางนี้ด้วยฮะ
โอเค
นี่
คุณอะไรนะผมลืมชื่อ
ครับพี่วิครับโอ้ลืมชื่อเขา
คุณวิ แฟนคบกันนานไหมฮะคบกันนานยังครับ
คือ
โอเคใช่
พี่ครับมันเป็นเรื่องของบ้านเขา
อ๋อครับผมแค่แบบว่าเห็นคนมีความรักแล้วดีใจเพราะวันนี้เป็นเรื่องราวความรักทั้งหมดเลย
แหม
โอเคนะฮะเชิญคุณวิครับผม
ใช่
CP Surprise เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงฮะสัตว์ท่านใดที่มีคู่แล้วนะครับผมนะฮะ นะครับนิ่งๆนะครับเงียบๆนะครับผมนะฮะหลายคนนั่งแล้วแบบว่าอาการออกอะ โอเคฮะคุณวิเชิญฮะ
CP Surprise.
เย้ โอเค โหวตรายคนกันดีกว่า
ต้องบอกเลยนะคะว่าพี่วิเนี่ยแจ๋วมากเลย
อะไร ฮะ
นี่เหรอ ชื่นใจมากๆเลยค่ะ
ถ้างั้นผมว่าเอารางวัลมาเลยดีกว่า โอเคคนแรกคุณเต๋าฮะคุณเต๋าครับใครโหวตให้คุณเต๋าประเมิน
ครับ
โอเคคุณเต๋าฮะ
ครับ
พี่ตั้มครับเชิญครับพี่ตั้มใครโหวตพี่ตั้มประเมิน น้องเอมค่ะข้างหน้าโหวตให้น้องเอมประเมิน เราเกิดมีคำถามขึ้นในใจว่าแล้วจะตัดสินยังไงวะ พี่วิไม่ใช่พี่
พี่บุตร
บุตร
ครับ
ใครโหวตพี่บุตรประเมิน ใครโหวตให้คุณวิประเมิน
ใครโหวตให้นนท์ปรบมือ ไม่ต้องทำอะไรเลย
น่าลองว่ะน่าลอง
บอกเลยว่าชนะชัวร์ชัวร์
น่าลองน่าลองแต่ผมกินน่าลองใครโหวตให้แบงค์ประเมิน คุณได้ยินไหม คุณได้ยินไหม
ผมได้ยินไปถึงในใจเขาเลยครับ
คุณได้ยินไหมถ้าคุณได้ยินแปลกเพราะผมไม่ได้ยินอะไรเลย อ่ะโอเค
ครับ
นะครับเพราะงั้นนะฮะคะแนนนะครับผมให้แม่ตัดสินไงดีเอางี้ดีกว่า
เกณฑ์ง่ายๆเป็นเกณฑ์การตัดสินแบบของฝรั่งนะครับนี่ผมเรียนมา
ครับผม
23 ปีเต็มที่ผมศึกษาเกี่ยวกับ ช่วงกิจกรรมอย่างนี้มา
ครับผม
ก็เป็นการตัดสินนะครับแบบของยุโรปนะครับตะวันออกเฉียงเหนือเฉียงใต้เล็กๆน้อยๆนะครับ
23 ปี ครับ ครับผม
โอน้อยออกครับ ได้ไหม
แล้วจะขึ้นมาแข่งกันทำมะเขือพวงอะไรครับ เอางี้มันมีแน่ๆแหละ2 คนแล้วแต่คนที่ 3นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะของรางวัลฮะของรางวัลอยู่ไหนฮะของรางวัลของรางวัล
ใช่
ของรางวัล
ก็จะเป็น
ของรางวัลฮะ
โอ้ โอ้
<laughs> อยากได้ อ่ะคนแรกนะฮะคือเสียงดังแน่นอนชัดเจนน้องเอมนะครับให้นนท์มอบให้น้องเอมครับ
ลงเลยไหมครับพี่
กอดให้กอดทีนึงไงให้กอดทีนึงไง ให้กอดทีนึง
ขออนุญาตนะครับ
ยืนอยู่ตั้งแต่ต้นงานไม่มีใครกอดคุณสักคน ถ่ายรูปสักรูปก็ไม่มีโอเคถ่ายรูปฮะถ่ายรูปกับน้องถ่ายแล้วใช่ไหมโอเค
ครับ ดีคนไม่ค่อยชอบถ่ายรูปเลยครับ
นะฮะแชะนะครับผมเนี่ยไม่ชอบถ่ายรูป โอเคผมให้น้องเอมครับผม โอเคน้องเอมเชิญค่ะเชิญครับคุณบ้างอีกคนนึงนะครับคุณวิแน่นอนนะครับผมมอบให้คุณวิครับผม
แน่ครับ
มาคุณนนท์มอบสิครับผมนนท์มอบนนท์จับครับผมโอเคนะฮะ คนที่3เนื่องจากคนที่3เสียงโหวตเท่ากันเราใช้กันโอน้อยออกนะครับผมนะฮะยุติธรรมมากอย่าตกใจอย่าโกรธผมนะครับนะฮะเพื่อความสุขสนานอ่ะ3ท่านยื่นมือมาข้างหน้าแล้วนนท์ว่า
ยื่นมือมาข้างหน้า
ยื่นมือเดียวสิครับโอน้อยออกนะครับผม
โอ้ให้ออกเลย
<laughs> เมื่อ
เอาตรงนี้เอาจริงเหรอครับ
เอาจริงเหมือนอาจารย์มาตรวจเล็บห้องปกครอง โอน้อยออกฮะโอน้อยออกอ่ะโอน้อย
น้อย น้อยอ
ออก
โอ้น้อยโอโอ
ฮะ เห็นแล้วชัดๆฮะ
เดี๋ยวจะมีแบบตอนเด็กๆลงปั๊บออกเช้า
อ่ะให้เอาใหม่ป่ะให้เอาใหม่ป่ะล่ะเอาใหม่ป่ะล่ะ ไม่เอาอ่ะโอเค
พูดพร้อมกันครับลงพร้อมกันโอ้น้อย
มันไม่เหมือนเดิมตรงนี้แหละ
ออกหมด ออกหมด
มันไม่เหมือนเดิมตรงนี้แหละ
ขาวหมด
ขาวหมดนะครับเพราะงั้นให้คนที่ออกมาเมื่อกี้นะครับนะให้คุณ
ครับ